มันก็แปลกเหมือนกันคันปีใหม่ขึ้นมาปีแต่ละปีละปีนี้ตื่นเต้นกัน คนเรา ตื่นอะไรกันก็ไม่ทราบ ควรที่จะพากันตื่น จากความชั่วทำความดีนั่นดีกว่า มันตื่นกันไปโดย กินเหล้าเมายาเฮฮากันสนุก ฆ่าฟันตีกันด้วยประการต่างๆมันเป็นเหตุให้เสื่อมชิบหาย เป็นเหตุให้เจ็บปวดสารพัดทุกอย่าง งั้นไม่ดีเลย งั้นบุญปีใหม่เกิดขึ้นมา คันปีใหม่เกิดแต่ละปีละปีนี่ วุ่นวี่วุ่นวายเดือดร้อนกัน ทั้งบ้านทั้งเมือง การทำความสงบอบรมจิตใจ มันจะเป็นไปเพื่อความเยือกเย็นเป็นสุขไม่เอา <coughs> ปีใหม่ เกิดมาปีหนึ่งปีหนึ่งเลย ครบรอบ12 เดือน แก่ไปเฉพาะเอาแต่ปีใหม่เดือน มกราธันวาเนี่ย ปีใหม่ มันก็ไม่มีอะไรหรอกปีใหม่ก็ดี ก็มีมืดกับค่ำเท่านั้นเนี่ย มืดแล้วก็ สว่าง มืดแล้วก็สว่างเรื่อยไปอยู่งั้น ไม่มีปีใหม่ปีเก่าอะไรหรอก วันหนึ่งวันหนึ่งมืดไปแล้วก็สว่างขึ้นมาเรียกว่าวันใหม่ วันนี้มันก็มืดไปแล้วมันจวนหมด วันนี้ไปแล้ว พรุ่งนี้ตื่นขึ้นมาสว่างขึ้นมาก็เป็น วันใหม่ ก็เท่านั้นเนี่ย หลายวันนั้นก็เป็นเดือนหลายเดือนก็เป็นปี จะไปสาไปตื่นอะไรกัน <coughs> ใครก็มาขอพรปีใหม่ เอาพรไหนมาให้ ให้อายุ เขาจะให้กันอายุนั้น เขาจะให้กัน มันตายทุกวันไม่ใช่หรือ ทำไมจะอายุให้กันได้ ให้วันนะมันก็ ผิวพรรณวันนะ มันก็เศร้าหมองทุกวันแก่ไปทุกวันมันก็หมดไปหมดไปไม่ใช่หรือ ให้ความสุข สุขอะไร ใครก็ทุกข์ทุกคนนั่นแหละ ผู้ให้ก็ทุกข์เหมือนกัน แต่ผู้รับก็ทุกข์เหมือนกัน ไม่เห็นมีได้อะไรขึ้นมา ให้โภคสมบัติพัสถาน เราไม่ทำมันจะได้หรือ แต่นอนให้ท่านอวยชัยให้พรให้โชคให้ลาภ มันจะได้ที่ไหน ไม่เกียรติยศชื่อเสียง เราก็ทำดีมันจะได้มาจากไหนชื่อเสียง ไม่เห็นมีของได้ขึ้นมาเลย ก็เท่าเก่านะ ท่านให้เพื่อ อวยชัยให้พรพอดีใจเหมือนกับเด็กๆนี่แหละ เอาขนมล่อให้หาย ร้องไห้ กินขนมหมดแล้วก็ร้องไห้ไหมแต่เท่าเก่านั่นแหละ ในทางที่พระพุทธเจ้าท่านสอน ท่านบอกว่าไม่มีปีใหม่ไม่มีปีเก่า ไม่มีวันใหม่ ไม่มีวันเก่า ธรรมของพระพุทธเจ้าที่เป็นของเที่ยงของกลง คือปัจจุบัน อันนี้เป็นของเที่ยงแท้ เป็นของแน่นอน อดีตก็จะไปคิดถึงมัน ไปคิดถึงมันทำไมมันล่วงเลยไปแล้วเอาคืนมาก็ไม่ได้ อนาคตมันก็ยังไม่บรรถึง อย่างวันพรุ่งนี้น่ะเราจะไปทำอะไร ให้แก่เราได้ อนาคต คิดนึกส่งไปมันก็คิดไปเฉยๆ อดีตมันล่วงไปแล้วก็คิดไปเฉยๆนึกคิดไปเฉยๆท่านให้ลงปัจจุบันธรรม ตัถาตถาปัสสติจงดูสิ่งที่มันเป็นปัจจุบัน นั่นเองจะเป็นธรรม อดีตก็เป็นโลก อนาคตก็เป็นโลก เรื่องโลกทั้งนั้น โลกมันไม่มีสงบโลกมันจะยุ่ง ลงปัจจุบันเลยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้นั่นเป็นธรรม เห็นไปจักแจ้งในใจ ถ้าลงปัจจุบันแล้ว มันเป็นธรรม ปีใหม่ปีเก่าไม่มี เดือนใหม่เดือนเก่าก็ไม่มีวันใหม่วันเก่าก็ไม่มี เลยไม่พูดอะไรเรื่องปัจจุบัน เมื่อเราพิจารณาลงปัจจุบันแล้วเห็นสิ่งปัจจุบัน นั่นแหละเป็นธรรม หาธรรมหาที่ไหน ก็ลงปัจจุบันเนี่ยที่หาธรรม หา ที่เห็นธรรมก็เห็นปัจจุบันนั่นสิ ที่ว่าท่านบรรลุมรรคผลนิพพานก็ลงปัจจุบันนั่นแหละ นั่นแหละเป็นธรรมะ ของพระพุทธเจ้าแท้ทีเดียว มนุษย์ชาวโลก พากันวุ่นวาย ส่งสายไปมาหน้าหลัง ทั้งอดีตอนาคต แท้ที่จริง มันก็มีเหมือนกันในปัจจุบันแต่ว่าคนไม่พิจารณาลงปัจจุบัน จึงพากันวุ่นวาย เดือดร้อนอยู่ตลอดเวลา ถ้าเดือดร้อนวุ่นวายเข้ามา ลงปัจจุบันหายหมด ไม่มีการเดือดร้อน มันเดือดร้อนเพราะ ไม่ลงปัจจุบัน คิดวิตกวิจารเดือดร้อนวุ่นวายไปข้างหน้าข้างหลัง ก็ยังมีอันอยู่กันกินก็จะ ทุกข์ก็จะยาก ก็จะล้มจะตายก็จะเป็น โรคเป็นภัยอะไรต่างๆคิดไปแหละ เดือดร้อนวุ่นวาย คิดถึงข้างหลังที่อดีตล่วงมาแล้ว ทำความชั่วความผิดทุจริตต่างๆ ทำให้ใจไม่สบาย คันลงปัจจุบันแล้วหมดเรื่อง <coughs> ปัจจุบันนี่แหละเป็นของใหม่ ของใหม่เพราะเหตุที่เราพิจารณา ให้เห็นปัจจุบันจึงเรียกว่าของใหม่ ของใหม่ตลอดเวลา แต่ก่อนเราไม่เคยพิจารณา เราไม่เคยกำหนด เราไม่เคยรู้ เมื่อเรารู้แล้วเรากำหนดแล้วเราพิจารณาแล้ว เห็นชัดขึ้นในปัจจุบัน อย่าง เราพิจารณา ความตาย พิจารณาความตายมันวางทอดทุระหมดไม่เอาอดีตอนาคต ลงปัจจุบันมันอยู่นิ่ง ไม่มีสิ่งที่เป็นอดีตอนาคต นั่นแหละเป็นของใหม่เกิดขึ้นมาแก่เรา รู้เห็นปัจจุบันนั้น <coughs> คันเมื่อรู้ปัจจุบันแล้วไม่มีตื่น ไม่มีตื่นกันหรอก คำว่าตื่นนั่น คือหมายความว่าหลับแล้วนอนตื่น ไม่หลับไปแล้วมาตื่นขึ้นมา จะเรียกว่าตื่นก็ถูก แต่ก่อนเราหลับอยู่เราไม่ได้คิดพิจารณาถึงปัจจุบัน ถ้าเห็นปัจจุบันแล้วตื่นอันนั้นก็เรียกจึงค่อยเรียกว่าตื่น ไม่ใช่ตื่นอย่างชาวบ้านเขาตื่น ตื่นปีใหม่เคลิกเฮฮาดื่มสุรายาเมากัน วิวาททุ่มเถียง ทะเลาะกันด้วยประการต่างๆนั้นมันตื่น ภายนอก ตื่นเป็นไปเพื่อความชิบหาย ไม่ตื่นตัวของเรา ตื่นภายนอกคน เป็นไปเพื่อโลก เป็นไปเพื่อความวินาศชิบหาย เราตื่นตัวของเราขึ้นมาเดี๋ยวนี้ โอ้อันนี้ดอกปัจจุบันนี่ดอกมันอยู่ตรงนี้ดอก คันลงปัจจุบันนั้นไม่มีทุกข์มีโศกไม่มีเดือดร้อนวุ่นวายนั่นน่ะตื่นปัจจุบัน นั่นเลยเรียกว่าตื่นแท้ มันตื่นปัจจุบันแล้วค่ะนี่ อดีตถึงแม้เราจะ คิดนึก เรื่องอดีตที่ล่วงไปแล้ว เราคิดนึกไปตามเรื่องตามราว ตามเหตุการณ์ที่มันเป็นมา มันเกิดไปจากอะไรเกิดไปจากปัจจุบัน อดีตเกิดไปจากปัจจุบันเพราะปัจจุบันมีแล้วก็มีอดีต อนาคตก็เพราะปัจจุบันไม่ได้ก็มีอนาคต ถ้าไม่มีปัจจุบันอนาคตก็ไม่มี มันพูดกันง่ายๆอย่างที่เรียกว่าตัวกลางมีแต่ก่อน จิตของเรามันมีจิตเป็นกลางซะก่อน มันจะคิดไปส่งสายไปปรุงแต่งไป <coughs> ทั้งอดีตอนาคตถ้ามีตัวกลางมันก็ไม่ คิดไม่นึก ตัวกลางนั้นจึงว่า เป็นของปัจจุบัน เมื่อจับตัวกลางได้แล้ว คิดไปไหนก็ไปเถอะไปอดีตอนาคตก็ไปเถอะ ธรรมดาจิตไม่อยู่นิ่งแน่วหรอก มันต้องคิดไปหน้าละไปหลัง แต่ให้ลงปัจจุบัน ลงปัจจุบันนั่นแหละตัวกลางนั่นแหละ ตัวปัจจุบัน <coughs> ไม่พากันตื่นโดยประการอย่างนี้ หากว่าไม่ถึงขนาดนั้น ถึง เราจะตื่นโดยการมีศีลห้าก็เอา ศีลห้าข้อ เรางดเว้นได้จากฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดมิจฉาจารอะไรต่างๆ ตื่น พอเราตื่นตัวรู้ตัว พอเราได้พลาดพลั้งมาแล้ว เราได้ทำผิดมาแล้วเราตื่นขึ้นมาแล้ว ตั้งมั่นอยู่ในศีลห้า จึงบอกให้รักษาศีลห้า อย่างน้อยที่สุดให้วันหนึ่งกับคืนหนึ่งก็ตื่นวันหนึ่งกับคืนหนึ่งเอาละ ไม่ต้องตื่นมาก รักษาผู้รักษาศีลห้าได้แล้ว รักษาศีลแปด ตื่นวันหนึ่งกับคืนหนึ่งก็ได้ ไม่ต้องตื่นมาก <coughs> ถ้าผู้มีศีลแปดแล้ว ทำสมาธิภาวนา ให้จิตสงบ ได้ชั่ว โบราณว่าชั่วช้างพับหูหูแมบดิน ก็นับได้ชื่อว่าตื่นขึ้นมาโอ้อย่างนี้แล้วจิตสงบอย่างนี้แล้ว อันนั้นก็ยังดี เพราะมีปัญญาผู้ มีสติตั้งมั่นอยู่แล้ว ย่อมเกิดวิชาความรู้ ในสิ่งต่างๆ คำว่ารู้คำว่าวิชาปัญญานะ มันรู้ทั่ว รู้ทั้งอดีตอนาคตจึงเรียกว่ารู้ทั่ว รู้อดีตอนาคตปัจจุบัน รู้อะไรรู้เหตุรู้ผล ตื่นนะคะนี่ รู้อดีตอนาคตปัจจุบันรู้เหตุรู้ผลแล้วตื่นนะ แต่ก่อนมันไม่เคยรู้อย่างนั้นมีแต่มืดซึมอยู่ พอมันตื่นขึ้นมาก็รู้อดีตอนาคตปัจจุบัน ก็ตื่น อาการหลับการนอนก็ไม่อยากนอนแล้วค่ะนี่ <coughs> มันเรียกว่าตื่น ตามโบราณท่านพูดกันว่า ปีใหม่สังขารล่อง ก็ถูกเหมือนกัน ไม่ใช่มันล่องอย่างนั้น ไม่ใช่มันล่องไปตามน้ำตามคลองที่ไหนหรอก คือมันหมดไปหมดไป ปีหนึ่งมันหมดไปตั้งปียังค่อยตื่นตัว รู้สึกว่าสังขารมันล่องคือสังขาร ได้แก่กายไม่ได้มาแก่ง่อมเข้าไปอันนั้นเรียกว่าสังขารล่อง <coughs> ปีหนึ่งฮะก็ตื่นทีเดียว มันน่าจะมี ความตื่นอยู่ทุกวันทุกเวลาทุกนาทีทุกลมหายใจเข้าออก มาทั้งขามันล่อง มันล่องไปแล้ว คือมันล่วงโรยไปแล้วนั่นเอง ท่านปีใหม่ขึ้นมาก็เรียกว่า ถึงฤดูกาลปีใหม่เขาตื่นเต้น เรียกว่าสังขารล่องบางคนไม่เข้าใจ ไม่ทราบมันล่องไปไหน ไปดูแม่น้ำลำคลองก็ไม่เห็นมันล่อง ไปดูถนนหนทางก็ไม่เห็นมันล่อง ไปหาโน่น เลยไม่รู้สึกตัวของเราไม่รู้สึกตัวของเราว่ามันล่วงโรยไปนั่นเอง มันหมดไป ปีหนึ่งปีหนึ่งลอง ถ่ายรูปไปลองดู มันเปลี่ยนแปลงไปเท่าไหร่แล้ว มันกลับคืนมาอีกได้ไหม ไม่กลับคืนมาเลย ล่องไปหายสูญไปหมด นี่ควรที่เราจะตื่นตัว โดยสังขารมันล่องไปอย่างนั้นนะวันหนึ่ง เดือนหนึ่งปีหนึ่ง ให้ตื่นตัวด้วยประการอย่างนี้ อย่าไปหลงงมงาย กับชีวิตร่างกายของตน ว่าจะไม่แก่ไม่เฒ่าไม่ตาย ที่จริงมันล่วงอยู่ทุกวันทุกเวลา ทุกนาทีวินาที มันหมดไปสิ้นไปของหมดไปไม่ได้เอากลับคืนมาอีก สิ่งที่เราทำดีมันก็เท่าที่เราทำได้ก็หมด มันก็ดีเท่านั้นแหละมันก็หมดล่วงไปแล้ว ไม่มีอะไรดีขึ้นมาอีก สิ่งที่ทำชั่วก็ทำไปแล้วจะแก้ไขยังไงได้ เพราะนั้นมันหมดล่วงเลยไปแล้วเรียกว่า สังขารล่วงไปหมดแล้ว ชีวิตร่างกายของเราก็หมดไปแล้วไม่ได้กลับคืนไว้ เป็นหนุ่มเป็นสาวอีก อาเจวคิจมาตะปังโกยังยามาหนังสวยท่านว่า ใครจะรู้จัก วันพรุ่งนี้เมื่อรืนเมื่อไร ไม่ทราบว่าจะตาย ให้รีบทำเสียกิจที่ตนจะต้องพึงทำทำเสียบัดนี้เดี๋ยวนี้ อย่างเรานั่งเดี๋ยวนี้ทำสมาธิเสียทำภาวนาเสีย ให้มันจิตแน่วแน่เป็น สงบเต็มที่ มันไม่เป็นของเรา เราทำได้เท่าใดก็เป็นของเรา มันส่วนวันเวลามันล่วงเลยไปนั้นทำ มันไม่ใช่ล่วงเลยไปเฉยๆวันเวลามันนำเอาชีวิตของเราหมดไปหมดไป มันหมดพลอยหมดไปด้วยกัน กับชีวิตร่างกาย อันนี้เรียกว่า ให้ตื่นด้วยการปัจจุบัน ทำสมาธิภาวนาแน่วแน่ ตั้งแต่รักษาศีลห้าศีลแปดตลอดถึงการทำสมาธิภาวนา นั่นจึงจะเป็น ทางที่ดีที่ชอบ เอาละเท่านั้นนะ เราปฏิบัติธรรม ความคิดความเห็น ความปรุงความแต่งก็ให้เป็นธรรม เรามาปฏิบัติธรรม เข้าสู่วงของธรรมแล้ว อย่าคิดส่งไปภายนอก การคิดค้นในธรรมะ คือค้นในตัวของเรา การส่งไป ข้างโน้นข้างนี้ออกไปข้างนอกจากตัวของเรา ไม่เป็นธรรมเลย การเห็นธรรมก็เห็นตรงนี้แหละ เห็นว่าเรา ตั้งมั่นอยู่ในธรรมหรือไม่คือคิดความคิดความเห็น ความรู้สึกนั่นน่ะ มันเป็นธรรมหรือไม่เห็นในตรงนั้นน่ะ เขาไม่ยังสงสัยไปภายนอกอยู่ มันไม่อยู่คงที่มันไม่อยู่ในร่องรอยของธรรมะ เรียกว่าใจยัง เป็นโลกอยู่ ถ้าหากว่าจิตแน่วแน่ลง ของธรรมคือพิจารณาเฉพาะในกาย ในใจอย่างเดียว จิตแน่วแน่ลงคงที่ อันนั้นแหละ เราเข้าถึงธรรมแล้ว ธรรมปรากฏที่ตัวของเราแล้ว ธรรมไม่ใช่อื่นไกล คือเห็นตัวมัน ที่ปรากฏขึ้นมาใน ใจของตนนั่นเอง ที่คิดส่งสายไปภายนอกจนลืมตัว เพราะนั้นไม่ใช่ธรรม ถ้าคิด นึกส่งสาย ด้วยการพิจารณา โดยมีสติรอบคอบรอบรู้อยู่ใน ที่เดียวอันนั้นก็ยังเป็นธรรมอยู่ การที่จะ พิจารณาให้เป็นธรรมนี่ต้องให้มันมั่นคง อยู่กับ ร่องรอยของธรรมะ คือพิจารณาขันธ์ ให้เป็นขันธ์ห้า รูปเสียงเวท รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่ขันธ์ห้า ธาตุสี่ให้พิจารณาอยู่นั่นแหละในเรื่องธาตุสี่น่ะ ดินน้ำไฟลม ขันธ์ห้า อย่างว่ามาแล้วอายตนะหก ตาหูจมูกลิ้นกายใจ อายตนะภายนอก รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ให้พิจารณาในร่องรอยอันนี้ ไม่มันออกไปภายนอก คำแวบออกไปนอกโน่นมันเป็นไม่เป็นธรรมแล้วนะ มันส่งไปสิ่งอื่นไม่เป็นธรรมแล้ว คำพิจารณาในนั่นน่ะเข้าถึงธรรมะ อันเราที่ปฏิบัติธรรม ก็ต้องพิจารณาตรงนี้สิ ไปพิจารณาอะไรอื่นนอกจากธรรม เรียกว่าโลกุตตรธรรมก็ใช่ คือธาตุสี่ขันธ์ห้าอายตนะ เรียกว่า สติปัฏฐานสี่สมาปัฏฐานสี่สี่ห้าพระหาโพธิสงเจ็ดตังคิกามัตแปด อันนั้นเป็นธรรมะโลกุตตรธรรมแท้ พิจารณาอยู่ในแถวนี้ในขอบเขตอันนี้ มีสติควบคุมรักษาอยู่ในร่องรอยอันนี้ อันนั้นเลยถึงธรรมโดยเฉพาะทีเดียวแหละ ไม่ใช่ถึงที่อื่นหรอกไม่ใช่ เดินไปถึงหรอก ไม่ใช่เดินไปเดินมาไม่ใช่ที่ไหนล่ะเดินอยู่ตรงนี้แหละอัฏฐังคิกมรรค มรรคแปดเรียกว่าหนทางแปดเส้นนั้น ก็สมาธิฏฐิสมาธิกโปกับตัวนี้แหละ สมาธิฏฐิเห็นชอบกับจิตนั่นที่เห็นชอบ สมาธิฏฐิสมาธิกโปจิตทั้งนั้นน่ะ ไม่ใช่อื่นไกล <coughs> มันเห็นอยู่ที่นี่ทั้งหมด ให้เป็นสมาธิแน่วแน่ในที่นี้ ส่วนปัญญามันจะเกิดมันเกิดเอาไว้ซะก่อน อันที่มันจะเกิดขึ้นมัน เกิดจาก จิตสงบ แล้วมันจะค่อย เกิดขึ้น ถ้าหากมันเกิดมันก็เกิดขึ้นเพราะจิตสงบมันไม่เกิดมันก็อย่ามัน เอาไว้ซะก่อน มันไม่พันแก่กล้าไม่ทันต้องต้นตั้งตัวได้ กับต้นไม้น่ะ มันไม่แก่กล้าที่ไปดึงให้มันออกดอกออกผลมันก็ไม่ได้ ไปดึงมันก็ตายซะสิ ถ้ามันตั้งต้นตั้งลำแน่นๆนะ มั่นคงแล้วมันทั้งออกเองมันดอก มันจะเปรี้ยวจะหวานมันก็หวานเอง มันจะฝาดจะขมมันก็ขมเอง ของอันนั้นไม่ได้แต่งไม่ได้มีใครไปให้ ขมก็ไม่ได้มีใครไปให้หวานก็ไม่มีใครไปให้มัน เปรี้ยวอะไรต่างๆก็ไม่มีใครไปให้ ฝาดหรือเผ็ดก็ไม่มีใครให้ มันไม่ทราบมันมาจากไหน มันนั่นเกิดขึ้นเองของมัน ในผลที่สุดแต่เราทำเอา ของหวานไปใส่เอาน้ำตาลไปใส่มันก็ไม่หวานเท่าของมันไม่หวาน อะไรอร่อยเหมือนของมันเอง <coughs> คนเราอยากจะให้มัน เป็นไปอยากจะให้ เกิดความรู้ความฉลาด ยุ่งกันไปใหญ่ ในผลที่สุดก็เลย ไม่ได้อะไร เหมือนกับเข่าต้นเข่า ว่าท่านเติบโตจนท่านแก่กล้า อยากจะกิน เม็ดข้าวแล้วอยากจะเอาข้าวมาหุงแล้ว มันจะได้ที่ไหน เอาต้นมาหุงเอา ลำมาหุงมันก็แค่นั้นแหละ มันเลยไม่ได้กินผลมาซ้ำ จึงว่าทำใจเย็นๆการที่มันจะเกิดความรู้ความฉลาดขึ้นมา โดยที่ไม่ตั้งใจหรอก ทำไปเรื่อยๆสงบเยือกเย็นแล้วมันเกิดขึ้นมา มีวิธีทำสมาธิต้องเป็นอย่างนั้น เอาทำ